V-Strom นะครับผมติดตั้งตัว คู่สุดท้ายแล้วนะครับ สี่สิบ วัตต์สองลำแสงเป็นสีขาวล้วนนะครับขาวสูงขาวต่ำนะครับ อ่ะดูดูสีขาวต่ำก่อนนะครับ อ่านี้แสงแรกนะครับขาวต่ำนะครับอันนี้พ่วงไฟสูงเป็น เป็นสีขาว นะครับไฟสูงแบบนี้ครับถ้าเราไม่เปิดเราก็กดพาร์ทเป็นไฟสูงแบบนี้ได้นะครับ อ่าอันนี้คู่เดียวนะครับผมที่เปิดอยู่ มาดูแสงนะครับที่มันทิ่มลงพื้นนะครับ อ่านี้แสงนะครับผมที่วิ่งลงพื้นนะครับ สีขาวสี่สิบวัตต์นะครับตอนนี้ของหมดเป็นที่เรียบร้อยครับ